ครับวันที่สี่สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันนี้นาย hongsa มาปลูกต้นไม้ ซื้อต้นกายางหน้า ใส่เสือเห็ดละโงกเนาะ มาสิบต้นนะครับต้นละยี่สิบบาทเป็นสองร้อย ปลูกมือละสิบต้นก็ได้ครับ ว่าแม่นปลูกสัปดาห์หนึ่งสิบต้นก็ถึงมือละต้นกว่าๆนะครับสองต้น อันนี้ก็จะเป็นต้นกาไม้เนาะ ประดู่ อ่าแล้วก็กระถินเทพา ฝั่งโน้นก็จะมีต้นสักกับไอ้ มะฮอกกานีนะครับ นะ เดี๋ยวนาย hongsa พามาเบิ่งบรรยากาศอันนี้บรรยากาศเนาะ ที่บ้านนาไร่ทรัพย์ hongsa พลนาคำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่สระนะสระข้างบนนะอีกสระหนึ่งที่กักเก็บน้ำไว้ก็เต็มพอดีพอดีนะครับบรรยากาศ ก็ร่มรื่นมีไผ่มีหยังต้นไม้ร่มรื่นดีครับ มุมมุมมุมเมื่อกี้เนี่ยนาย hongsa ปลูกต้นยางนาไว้นะครับมุมนี้ครับ ประมาณสิบต้นเมื่อกี้ นะครับ ปลูกรวมกับพวกมะฮอกกานีครับไอ้กระถินเทพาแทรกกันไปก่อนนะครับ เนาะ มันใหญ่ขึ้นมาจังหวะกันนะครับนี่บรรยากาศ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งเป็นเนี่ยสระน้ำ เมื่อคืนก็จะว่าฝนตกอยู่ ก็ว่าฝนตกอยู่นะครับเนี่ยบรรยากาศ นะครับนี่ก็จะเป็นต้นยางนาที่ปลูกไว้นะครับ ยางนาที่ปลูกไว้ น้ำขึ้นล้นอยู่ ยางนาปลูกไว้ กันแท้ คู่คันสระนะครับ ต้นมะข่อเด้อมะข่อว่านี่เป็นหน่วยอยู่นะครับปีหน้าที่บ่เป็นอยู่บ่ นะครับเดี๋ยวเบิ่งเดือนติดตามผล <coughs> นี่ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ มะขะเมา ต้นมะขะเมาก็มีนะครับเด้อก็พอได้กินอยู่ ต้นไม้ที่ปลูกไว้
ไปหามาปลูกกันนั่นแหละ อันไอ้เสื้อตาพาไปมึงไหนเสื้อไปเสื้อเสื้อไป ที่เราไม่เนี่ย
ต้นไม้
เป็นมันไม่โปรแกรมก็ใช้
นะ ต้นยางตระกูลยางนะครับปลูกไว้ใหญ่อยู่ต้นอยู่คู่สา นะครับปลูกแซมไว้ พี่เลี้ยง ต้นไม้มีโฮมมีหยัง ก็จะมี เครือเถาวัลย์เครือแล้วบ้านน่ะ มาเบิ่งว่าท่านเก็บออกเด้อ นะสาภาพของเบิ่ง นะ นี่บริเวณคูสระ นะครับ บริเวณคูสระได้น้ำได้ใน ต้นจิกต้นห้างตระกูลยางนะครับ ประดูแซมนะนะ อ่า เอา พาเบิ่งริมสระนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเมื่อกี้ผ่านมาอย่างนี้ ครับขอบคุณครับ